Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละในวันนี้เราอยู่ในแบบ Toilet Tower Defense นะฮะ เอาง่ายๆคือที่ผมเล่นแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่อะไรผมน้อยใจ Blox Fruits มันไม่ยอมอัปเดตสักที ผมไม่รู้จะเล่นอะไรนะฮะ แล้วก็แบบนี้ในตัวหลักของผมนะเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าในตัวโมไอนี่ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะสนุกแค่ไหน โอเคอย่างแรกเลยนะฮะ เมื่อเราเข้ามาในแบบที่มันสามารถ trade ได้ ขอตัวฟรีหน่อยครับเลย ตัวละครที่ผมมีในตอนนี้นะครับมีไม่มากนะมีแค่ 2 ตัวก็คือเป็นตัว Speakerman นะครับระดับ basic กับตัวที่เป็น godly นะฮะไม่มีใครให้ตัวผมเลยว่ะไหนขอดู shop หน่อยสิเราสามารถสุ่มได้นะครับ อันนี้คือตัวอะไร Hyper Upgrade Titan Speakerman Toxic Upgrade Titan Cameraman น่าจะเป็นตัวพิษนะฮะตัวนี้ แล้วก็มีซอนะครับ ซอ Upgrade Titan Cameraman น่าจะเป็นเลื่อยเฮ้ย มีคน trade มา เฮ้ย ขอฟรี ขอฟรีเลยน้อง ไม่ต้องไปให้แน่เลย เฮ้ย เอาหมดเลยให้อะไรมาก็เอาหมดเลยเว้ย สภาพตัวขนาดตัวกากๆมันยัง cancel ผมอ่ะ คิดดูดิ จิตใจทำด้วยอะไร ขอตัวฟรีได้ไหม ตัวกากๆก็ได้เอ้ย <laughs> cancel ทันทีเลย เฮ้ย มีตัวซื้อแบบไม่ต้องสุ่มด้วยเหรอวะ มีตัว Titan Drill Man นะครับ เป็นตัวสว่านน่าจะเป็นตัวใน multiverse ผมเห็นมันผ่านอยู่ แล้วก็ Titan Clockman ตัวนี้สามารถหยุดเวลาได้ นี่อะไรอ่ะ Jetpack Mask Cameraman เป็นตัวใช้กระบองหนามนะครับ แล้วก็ Ghost Cameraman ผีคาเมล่ามีด้วยเหรอวะ Flamethrower Cameraman เป็นเครื่องพ่นไฟนะฮะ จะเริ่มต้นด้วยตัวที่แพงสุดมันก็ดูไม่ค่อยดีเพราะงั้น โอเค ผมจะลองซื้อตัวนี้ตัวแรกดูนะฮะ เป็นตัว Flamethrower นะฮะ ลองดูว่ามันจะเก่งหรือเปล่า ซื้อมาแล้วไอ้นางรางวัลดีใจเดี๋ยวโอ้ย ขอแลกอะไรได้แลกตัวนี้ไหมเนี่ยสองตัว <laughs> ผมไม่รู้มันแลกอะไรได้ มันเก่งหรือเปล่า ผมเพิ่งเล่นนะฮะ ขอฟรีได้ไหมล่ะ ขอเลย <laughs> trade ไหม trade กับอะไรอ่ะ ผมมีแค่นี้เอง เนี่ยตัวนั้นแหละ ตัวไหน เฮ้ย มันจะ trade ว่ะทุกคน นี่มันจะ trade กับผม เอาสองตัวนี้เลยเหรอ ดิ <laughs> ไม่รู้ว่าคุ้มไหม บิด <laughs> บิดเลยไอ้น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าคุ้มไหมมัน trade มาใหญ่เลย ผมไปละใครจะ trade อะไรไม่รู้ผมไปละนี่ไปเลย ไม่รู้ว่าตัวของผมมันดีหรือเปล่านะแต่พอดูจากหลาย ๆ อย่างแล้วถ้าสองตัวนี้อยู่ด้วยกันมันน่าจะดีอยู่นะ เพราะงั้นผมขอเก็บไว้ก่อน จริง ๆ มันน่าจะหาได้จนเกลื่อนกลาดแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้โอเคหยิบระดับ easy เลย พอดีพี่แม่ง newbie ว่ะน้องเลือด50ไอตัวนี้โจมตีเอ้ยได้อยู่วางเลยวางไม่ได้เอาเลยนี่วางละเนี่ยมาแล้วว่ะเอาว่ะเฮ้ยไปไม่ได้อยู่แล้วจริงๆผมรู้นี่เสียงตีเหรอเสียงแม่งใครตบแมง ใค <laughs> รตบแมงหวีวะอยากได้เงินเยอะๆว่ะตอนเนี้ยผมอยากได้เงินในการเอาไปวางตัวเนี้ย40 บาทขอ40 บาทแล้วมาแล้วว่ะโอ้โหระยะกว้างนะเนี่ยผมว่าต้องวางตรงนี้แหละนะครับถูกแล้วผมจะวางตรงนี้เลย อุ้ยยิงทีเดียวตายเลยเหรอโคตรเก่งอ่ะผมขายเลยทีนี้ก็ชิวละนะครับชิวละให้มาเป็นล้านตัวเลยผมขอตัวเดียวพอ พอดีลูกน้องพี่แม่งค่อนข้างเก่งเลยอัพเท่าไหร่อัพ600ถ้าผมขายทิ้งตอนนี้ผมจะได้กี่บาทวะ ไม่แน่ใจนะมันไม่ขึ้นบอกอะดิ ทำไงดีผมอยากขายแล้วมาวางตรงนี้มากเลยเริ่มแรก easy น่าจะง่ายมากๆเลยนะฮะเพราะงั้นผมน่าจะผ่านได้แบบสบายๆสำหรับไอตัวซื้อแค่290 Robux ยิงไปเลย สบายแล้วเนี่ยอัพเลยโอเค อัพต่อไป 1,400 หรอผมไม่ค่อยมีตังค์ด้วยดิดูดิได้ทีนึงก็แบบ15 บาทมาละตัวใหญ่มาละเฮ้ยยิงไม่เข้านะเนี่ยเฮ้ยดีนะของเรายิงเร็วนะฮะตอนนี้ยิงอยู่ที่ 0.5 วินาทีเพราะงั้นน่าจะได้อยู่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวมาอีกตัวตัวนี้ตัวอะไรอะ Spider Toilet หรอ มันน่าเกลียดมากเลยสามขาสามหำ 1,000 บาทนะครับเพื่อที่จะวางตัว godly ก็คือ titan tv man ลองดูนะฮะเดี๋ยวเราลองดูไหนขอวางหน่อยโอ้โห ตัวโคตรสูงวางได้ไหมเอ่ย เฮ้ยวางได้โอ้โหเก่งนะเนี่ย เอ้าทำไงอ่ะทีนี้ตัวหลังอัพเท่าไหร่อัพ 5,000 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอตัวตกยุคเข้าไปหน่อยตอนนี้ครับเดี๋ยวไปถึงไหนแล้วผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมอยู่คริสต์มาสว่ะโทษทีพอดีพี่ย้อนหลังไกลเลยทำอะไรอ่ะ flamethrower ไม่มีใครมาหาเองเลยนะผมลองอัพไอตัวนี้ต่อนะฮะหลังจากที่เอาตัวนู้นฟาร์มเงินผมก็จะแอบอัพตัวนี้ไป damage 500แล้วฮะผมจะ skip แบบรัวๆเลยนะผมคิดว่าตัวเดียวน่าจะเอาอยู่เนื่องจากตอนนี้นะฮะมัน damage 2,900 เลยอะวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ได้อยู่แหละคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งโอเคตอนนี้ผมสามารถอัพมันได้แล้วนะฮะเราจะมาอัพกันเลยนะฮะต่อไปก็ลด cooldown 0.5 วินาทีซึ่งก็จะเหลือประมาณ 0.5 นะฮะในการที่จะโจมตีนั่นเองโอเคอุ้ย damage 4,000 เลยเราอัพตัวนี้ดีปะต่อไปน่าจะอัพตัวนี้แหละนะครับตีไปเลยเริ่มต้นเราใช้แค่ตัว godly ตัวนี้ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วฮะตัว mythic หรือว่าตัวดีๆที่แบบเขาใช้กันผมคิดว่ายังไม่ต้องมีก็ได้มั้งมาเราจะไปอัพตัวนี้กันนะครับนี่อัพเลยต่อไปใช้ 5,000 ว่ะว่าแต่มันไม่ได้เล่นเลยอ่ะตัวเนี้ย อย่าให้มันเล่นบ้างว่ะโจมตีก็ 0.2 วินาทีนะครับเฮ้ยโถส้วมหน้ารอเอาละบอสมาแล้วฮะเลือด 38,000 นะครับผมคิดว่าตัวนี้ โจมตีแค่ไม่กี่ทีน่าจะตายแล้วลองดูลองดู ต่อให้หน้ารอ10หน้าโอ้ยทีเดียวหายเลยเหรอเฮ้ยมันเก่งจังวะทีนี้เรากลับไปล็อบบี้ก่อนนะครับผมว่าเราจะมาหยุดแค่นี้นะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะล่ะแหมไอตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะอยากได้ตัวนี้เลยมันเท่ดีนะลองดูดีกว่าซื้อเลยพี่น้องพี่ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งโอ้โหวันนี้อะไรอ่ะ Toilet Forest ป่าโถส้วม ระดับ Endless Mode นะฮะก็คือน่าจะไม่สิ้นสุดหรือเปล่า Coconut Man ตรงนี้คือ Toilet City แล้วก็Palm Paradise สวรรค์ปาล์มโอเคผมไปเลยนะฮะเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์หรือเปล่ารอบนี้ผมขอแบบ medium เลยดีกว่านะฮะ30 wave ไหนดูหน่อยซิมันจะมาทางไหนเอ่ยตรงนี้ต้องกันตรงนี้นะฮะแปลว่ามันมาจากตรงทำไมทางออกมี2รูเฮ้ยผมเอาตัวนี้วางก่อนอุ้ยกว้างระยะโคตรกว้างครอบแล้วทีนี่ไง300แล้วทีนี้วางตรงนี้ก็ได้เว้ยอ่ะวางไปก่อนเฮ้ยเอาว่ะโดนอยู่เป็นไรไม่ตีเอา5วิเลยเหรอตรงนี้ได้เริ่มใหม่แน่เลยผมมาเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์ละในรอบนี้แหละผมไม่พลาดแน่เกิดมาเราจะมีเงินอยู่300นะฮะแล้วผมก็จะรอ skip wave ดูพอ skip wave เสร็จผมจะวางตัว flamethrower นะฮะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะรอดไหมรอ skip มาแล้วนี่โอ้ยเอาอ่ะผมมาละวางเลยเอาดิมาดิเห็นไหมผม skip โชว์ด้วยเป็นไงผมแม่งโคตรตึงเลยว่ะโคตรเจอเลยว่ะผมว่าไม่ขำแล้วว่ะ ยิงไวอยู่เนี่ยยิงไวอยู่ได้อยู่ผมจะวางอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะฮะตรงมุมนี้เลยเอาตรงนี้ดีกว่าอะวางเลย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เราจะได้ตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันเคลียร์ตรงนี้ไปก่อน ทีนี้จะได้ขายตัวนี้ทิ้งแล้วก็มาวางตัวอื่นตรงแถวๆนี้เอาละถึงเวลาแล้วครับผมขายทีนี้ผมก็จะลองเอาตัวนี้มาวางเล่นดูนะครับทีนี้แหละของจริงมันต่อจากนี้เฮ้ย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 ผมว่าแย่ละอัพเลยเอามาตัวนี้ช้านะค่อนข้างช้าต้องอัพมันอะแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเงินไงพอดีเป็นผู้เล่นใหม่นะครับค่อนข้างจนมันก็เก่งดีนะแต่ว่าในรูปมันดูแบบมันดูเท่มันดูดุดันหรือว่าผมต้องอัพมันไปเรื่อยๆมันถึงจะเปลี่ยนร่างเหรอหรือเปล่าได้เวลาอัพแล้วครับขออัพหน่อยดิ เฮ้ยนี่ไงเหมือนมันจะมีเกาะขึ้นมาเหรอเอ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนร่างจริงด้วยนี่อัพเลยเลเวล3นะครับตอนนี้ระยะไกลมากแล้วก็ตีเร็วมากเอาละตอนนี้ damage เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ damage อยู่ที่ 10,000 โอ้ย 10,500 เลยเหรอทำไม damage มันเยอะจังวะทุบหัว เสียงเหมือนคนเคาะสังกะสีเลยว่ะเม่งฟัง เนี่ย เจอยิงหน่อยเป็นไงล่ะนี่น้องมาไม่ถึงหรอกพอดีพี่เติมมาอัพได้แล้วจัดเลยต่อไป 5,000 นะครับบวก damage มาอีก700เร็วมากพี่ Flamethrower Man พี่แกก็ทุบเสียงแม่งโคตรดังล่ะยังก็สังกะสี แค่นี้ก็ชนะแล้วแหละผมว่าคงไม่ต้องวางตัวเก่งๆอย่างตัวก็อลลี่หรอกมาครับ wave ที่16แล้วว่ะเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้บ้างนะครับเนื่องจากว่าจะให้มันตีเร็วๆหน่อยนะตอนนี้ก็3โอ้โห 3.5 ต่อไปก็ลดเหลือ3วิมันก็ยังนานอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ3วินะครับนี่ เป็นไงระยะพี่แกแม่งโคตรกว้างตอนนี้ damage อยู่ที่ 24,000 แล้วเนาะ เอาไปทุบหัวใครวะเนี่ย damage แรงขนาดนี้เฮ้ยพี่แกแม่งเปลี่ยนร่างแล้วว่ะมีหงอนขึ้นมานะฮะเฮ้ย มาแล้วเอายังไม่ทันได้ดูเลยไปแล้วผมจะนั่งดูความสำเร็จของตัวเอง wave ที่20 wave สุดท้าย ไม่น่าจะได้อัพตัวนี้ด้วยซ้ำน่าจะได้จบก่อนเพราะงั้นผมจะขายตัวนี้ทิ้งไปเลยถ้าเกิดว่าขายไปแล้วมันพลาดขึ้นมาทำไงอะบอสเลือด 38,000 นะครับเหมือนจะเท่าเดิมหรือเปล่าเท่าเดิมแน่เลยแต่ว่าโดนทุบแป๊บเดียวก็น่าจะไปสวรรค์แล้วนะฮะผมว่าไม่เอาดีกว่าโอ้โหมันเร็วเกินมันเร็วเกินไม่เอาผมให้ตัวนี้เลย มาเวล max ละ ตอนนี้เหมือนมันจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เอาแล้วมาแล้วโอ้โหยิงโคตรเร็วเรียบร้อยชนะภายใน10 นาทีนานอ๋อใคร trade เอ้าเฮ้ยนายจะ trade ตัวนี้กับฉันงั้นเหรอ ตัวมันน่าจะเกลือนะผมว่าไอตัวนั้นน่ะตอนนี้ผมได้เงินมา100 บาทนะครับทำไมมันได้น้อยอะไรขนาดนี้วะผมว่าผมก็เก่งอยู่นะไหนเข้าไปสุ่มกันตรงไหนวะพวกตัวละครนี่อะไรอ่ะ post office สำนักงานไปรษณีย์ผมลองเข้านี้ดิ เข้าได้ไหม trade plaza โอ้โห teleport โคตรนานอ๋อนี่ไงผมเจอแล้วตู้ summon unit นะฮะโอ้โหเราอุตส่าห์ไปที่อะไร trading plaza ไปตั้งนานเข้าไม่ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ ดูหน่อยซิมีตัวอะไรที่มันแบบน่าสนใจบ้างไม่รู้จักสักตัวเลย <laughs> ลองสุ่มดูนะฮะตัวหนึ่งแต่ว่าผมมีแค่อันเดียวอ่ะลองดูโอ้ Camera Woman ไอ้นี่คือตัวที่มันจะให้เราตัวแรกที่เราเข้าเกมมาหรือเปล่าวะโอเคในตอนนี้ที่ผมได้ทำการย้ายตัวละครจาก ID หลักผมนะครับมาเข้าโมไอหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแรกเลยนะครับผมตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนั่นก็คือตัวฟาร์มเงินนั่นเอง Santa TV Man นะครับเป็นตัว mythic แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ฟาร์มเงินเหมือนกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเป็น Scientist Cameraman นะครับตัวนี้เอาไว้ฟาร์มเงินได้แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัว Medic นะครับเป็นตัวพยาบาลหรือว่าตัวหมอนั่นแหละเวลาเราโดนตัว stun นะฮะเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อมแซมได้อะไรประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้ฮะ Speaker Helicopter คืออะไรวะผมก็ได้ตัว legend มาด้วยครับตัว Elf Camerawoman แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอเหมือนกันไม่แพ้กันกับตัว Santa TV Man เลยนั่นก็คือนี่ฮะ Titan Drill Man ผมซื้อมาฮะ99 Robux ไอ้น้องมาดูกันว่าวันนี้เก่งแค่ไหนวะไปโหมดไหนดีโหมด Endless Mode กดเลยนี่อะไรอ่ะอ๋อมันจะมาโจมตีเราตรงนี้ใช่ไหม Camera Camp มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีเงินอยู่แค่200นะครับเพราะงั้นเราไม่สามารถวางอะไรได้เลยตอนนี้เฮ้ยวางได้1ตัวเอาตัวนี้วางเลยฟึบดูว่าจะเก่งไหมเคาะหัวครับตีมันตีมันลูกพ่อ damage อยู่ที่205การโจมตี cooldown อยู่ที่1นะฮะแล้วก็ range ระยะ10 skip เลยมาเรื่อยๆเลยก็ได้นะ พอดีพี่แม่งค่อนข้างเก่งมานี่ไงเขาที่เธอไปเลยไปสวรรค์เลย แล้วก็ต้องวางตัวนี้นะฮะเป็นตัวปั๊มเงินนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าต้องวางใกล้ๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าผมจะวางตรงนี้อะทีนี้หลังจบ wave นะครับเราก็จะได้เพิ่มอีก100นะครับผมแล้วนี่ตัวอะไรเลือด500เลยเหรอพี่ต่อให้หมดอะนี่ skip โชว์ด้วยเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอดอยู่เกือบแล้วผมจะวางตัวนี้ได้แล้วฮะเป็นตัว Titan Drill Man นะครับผมนี่ไงมาละโอ้โหวงโคตรกว้างกว้างมากเลยวางตรงนี้ดักหน้าเลยนี่โอ้โหโจมตีอยู่ที่1วินะฮะเพราะงั้นน่าจะดีเลยเอาทำไมมันโจมตีอย่างเงี้ยเอามันหลุดแล้วนะทำไมพี่แกแม่งโจมตีดูกระจอกจังวะเฮ้ยไม่ได้แล้ววะอัพตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเอาเงินเพิ่มก่อนแป๊บนึงอัพเพิ่มเลยนี่ทีเราก็จะได้300ต่อ wave ค่อนข้างรวยเลยใช่ไหมนายนายอะไรมันตัวเมียโอเคอัพเลยเฮ้ยมีเกาะด้วยไม่เกาะดิเขาเรียกว่าอะไรอ๋อก็เกาะนั่นแหละครับมีเกาะตรงแขนด้วยว่าแล้วถ้าพี่แกตัวนี้อัพผมว่าน่าจะต้องมีอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาแน่เลยนะฮะว่าตรงท้องมันยิงอะไรได้หรือเปล่าในเขาอัพเพิ่มดิฟึบระยะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะอัพอีกนะฮะฟึบอุ้ยระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนท่าด้วยนะฮะ800ครับเราจะอัพไอตัวนี้เพิ่มนะฮะต่อไปมันก็จะได้500ต่อ wave นะถือว่าเยอะมากต้องอัพตัวเงินนะครับผมไม่รู้ว่าวางได้กี่ตัวนะ เฮ้ยวางได้2ตัวอ้าววางได้เรื่อยๆเลยปะเนี่ย ลองอีกตัวดิวางได้ไหมเฮ้ยวางได้3ตัวแล้วบอสมาแล้วไงอ่ะบอสมาแล้วไงอ่ะเอาดิเอาดิบอสมาแล้วไง เป็นไงโคตรไวตอนนี้ครับต้องเก็บเงินเพื่อที่จะอัพไอตัวนี้แล้วผม skip เลยนี่โอ้โหได้เงินโคตรเยอะอัพเลยเรียบร้อยฮะวงกว้างขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ตีอยู่ที่1วิเหมือนเดิมนะครับผม damage เพิ่มขึ้นมา 5,000 แต่ถ้าเราอัพขั้นต่อไปนะครับจะโดนลด damage ลง 2,666 ผมอยากได้แบบสัก 2,000 ต่อ wave มาเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะอัพไอ้พวกนี้เพิ่มแล้วกันนะครับ เป็นนี่นะฮะแล้วก็นี่เรียบร้อยทีนี้เราก็น่าจะแตะ 2,000 อยู่ skip ดิเฮ้ยได้มา อัพเลยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหพ่นแสงออกมาจากท้อง damage พี่ลดลงด้วยเฮ้ยบอสมาว่ะเลือด100,000นี่100,000แล้วไงวะไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โห easy เลยอะ skip โชว์ด้วยเป็นไง <laughs> skip โชว์ด้วยมาดิ มาผมอัพต่อเลย level max แล้ว damage 5,000นะครับผมตอนนี้โจมตีก็ 0.2 วินะครับระยะก็ 60 ผมไม่ได้เอาตัวซ่อมแซมมาด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าตัวนี้โดน stun ขึ้นมาแล้วก็ชิบหายเนี่ยตัวนี้ก็ได้ 1,000 2,000 2,750 ต่อ wave นะฮะผมว่าตัวเก่งๆแม่งต้องมีสัก2ตัวมาที่วางก่อนเอ้ยตรงนี้มันจะวางได้ว่ะวางตรงนี้แหละเราอัพต่อครับตันโคตรเร็วต่อไปครับผมจะลองอัพตัวนี้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดอัพจนตันเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันวิ่งเข้ามาเฮ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้วก็ตัวนี้ฮะ flamethrower ผมอยากลองดูว่ามันจะแบบอัพได้เท่าไหร่ตันแล้วฮะ damage 1,200แล้วก็ติด slow ด้วยนะฮะทำให้ไอตัวพวกนี้ติด slow นะเวลามาเดินมาอะไรประมาณนี้บอสมาเลือด600,000ครับ เอามาดิมาดิ slow ไปดิ slow 25% slow ไปดิเอาดิมาดิเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่รอดหรอกแกหนีไม่รอดหรอกแกโดน skip ด้วยเป็นไงโอ้โหผมแย่แล้วว่ะหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ยตื่นเร็วๆดิตื่นเร็วๆตื่นมาก่อนดูเหมือนว่าเราต้องใช้ตัวที่เอามาแก้ stun ด้วยนะครับเอาชิบหายแล้วเอาไปแล้วป้อมแตก <laughs> เฮ้ยได้เงินมา200ว่ะมาสุ่มตัวดูนะฮะว่าจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าเรามีอยู่แค่280 บาท สุ่มเลยอ้าวมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยตัวอะไรโอ้โหโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับหรือว่าคลิปหน้านั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบิด